ลำดับแรกครับกราบเรียนเชิญ นายสมยศวิชาพรอดีตนายอำเภอ
สัมปยุตตังอสังขหิตังสัพพัญญาติโยธรรมากุศลาเยเกจิกุศลาสัมปยุตตังอสังขหิตังสัพพัญญาติโยธรรมากุศลาเยเกจิกุศลา
ลำดับแรกครับกราบเรียนเชิญ นายสมยศวิชาพรอดีตนายอำเภอ
เมื่อกี้มันก็ไฟแดงไม่ใช่เหรอ ทีแรกอะ เขตเยอะ ไฟเขียวมันจะดับ ไม่ได้จำผมไม่ได้ อย่างเงี้ยก็ได้
จำไม่ได้
มันจะกล้าหมา
ไฟหาเสียงวันนั้น
สูงหน่อยเออ โดนอะไร
สังฆโวสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะอสังฆอิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโย วิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆอิตังสัพพยัญติโยคันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัตตปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติอิตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตปุปธรรมโมอปุปธรรมโมปริหารธรรมโมอปริหารธรรมเจตนามาโกอนุรักขนามาโกปุถุชโนโคตระโภพโยปะระโตอภโยปะระโตปะปะธรรมโนอภาปาธรรมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเตปิโตอรหะอรหตายปฏิปันโนปุคโลอุปรัมมติสาจิกาตปรมาเตนะติอามันตายโยสาจิกาโตปรมาโตตโตโสปุคโลอุปรัมมติสาติสาจิกาตปรมาเตนะติมิจฉาเยเกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูลาเยวาปนกุสลมูลาสัพเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุสลมูเลนะเอกมู สัพเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชาตปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศบุญกุศล ให้กับคุณแม่ยุพาแก้วพลอย คณะท่านเจ้าภาพกราบเรียนเชิญ พันเอกด็อกเตอร์อินอินทรคันชิต อดีตนายทหารฝ่ายเสนาธิการ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ลำดับที่สองกราบเรียนเชิญคุณสมยศวิชากร อดีตนายอำเภอปากเกร็ด ลำดับที่สามกราบเรียนเชิญ คุณเอกพลจิวระ สมาชิกสภาเทศบาลนครปากเกร็ดและลำดับที่สี่กราบเรียนเชิญ ทนายวิเชียรอัครนีวงศ์ กราบเรียนเชิญท่านทั้งสี่ด้วยความเคารพครับท่าน เมื่อท่านทั้งสี่พร้อมแล้วให้ท่านยกผ้าขึ้นมา วางไปทอดไปบนผู้สายโยงกลับผ้าให้เป็นเครื่องหมายบวกปล่อยผ้าและพนมมือครับท่าน
อนิจจวัตสังขาราอุปาทเวธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชฌนติเตสังคูปสโมสุโข
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านทั้งสี่ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมที่หน้าพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปกราบเรียนเชิญครับท่าน และเรียนเชิญท่านกลับที่นั่งเดิม เพื่อที่จะกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลที่ท่านทำในวันนี้ให้กับท่านผู้วายชนครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอตาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัตตาปุเปกตมนุสรังนหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานะเปตานะมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาทินาสังฆัมปิสุปฏิทิตาเทกรังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจายัมนิทัสสิโตเปตานบูชาจักตาอุราปรัญจะภิกขุนมนุปดินนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
กราบพระอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ การสวดพระอภิธรรมคุณแม่ยุพาแก้วพลอยในวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย คณะท่านเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่าของท่านเดินทางมาร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมในวันนี้การสวดพระอภิธรรมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยขอให้ท่านเดินทางกลับเคหสถานของท่านด้วยความสะดวกด้วยความปลอดภัย ตลอดทุกๆเส้นทางนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พระท่านมาติดต่อ โอ้โห เดี๋ยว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 แบบ เออ
เชิญครับท่าน เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วรองเท้าท่านอยู่ตรงนี้นะครับเชิญครับท่าน น้ำค่อยๆครับ
อีกคนละ
ไม่ต้องครับท่านไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ขออนุญาต
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ยิ้มเลยให้ยิ้มหน่อยให้ยิ้มก่อน
โบมาโบวี่มาก็ยิ้มได้แล้ว สองสาม
สวยงามโอเค
อ่าสวยงามเลย
นั่งคุยก่อนเถอะ
ได้ได้ได้ขอโทษนะ
นั่งคุยก่อนนะ อ่ะ ไปคิดไป เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขา ไอ้หนึ่งไม่ได้ หนึ่งไม่ไม่ต้องถ่ายวิดีโอนะ ไปก่อน ไปไม่ไปไหนเด็กๆอ่ะ นนท์มาถ่ายรูปหน่อย